ให้ผมทำอะไรนะ จูนรถ
จูนรถ
เดี๋ยวผมรื้อรถด้วย
ปั่นไดโน่
ผลงานเป็นไงศิษย์เอก
เอกลุง
เป็นไง แข็ง billet ด้วยตัวเนี้ย billet นี่ billet ซ้ายขวาเลยนะ แทมแทมแทม
เรียบร้อย
หัวก้านขาด เรียบร้อย มีเกิน50,000แน่นอน
ถึงไหม
อุ้ยเกินแข็ง เดี๋ยวไปเชื่อมหน่อย เอากาวแปะก็ใช้ได้แล้ว
กองเปิดเหมือนกันได้ปะ
ใช้ได้ใช้ได้
ได้
ใช้ได้ใช้ได้
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ
อ้าว สวัสดี
ครับ ว่าไงครับ
รื้อรถทำไมครับรื้อทำไมอ่ะ
จ๊ะเอ๋ มีเซอร์ไพรส์ไงวันนี้
เอ้า
วันเกิดนาราชใช่ปะล่ะ
ครับ
ผมนี่ Happy Birthday to you
เดี๋ยว ลุงให้
จูนรถใช่ไหมล่ะ
จูนรถใช่
ผมอยากซ่อมรถไง
เฮ้ย
นี่มีจริงจริง
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอันนี้
มีอะไรให้ดู อยากเห็นนะ
ของแรงเหรอ
ของแรงเอาอะไรมาให้ผมดีกว่า
เฮ้ยของผมแรงกว่านี่
เอาอะไรมาให้ผมโช้คเหรอ
ใช่
มา
ผม
ไม่ผมสั่งสีอะไรไป สีน้ำเงินไหมเหรอ
ไม่รู้มันมาเงี้ยลองแกะดู
โอเค
อันนี้ผมสั่งตัวท็อปมาเลยนะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ลองดู
เฮ้ยมันเกิดนราชผมต้องเป็นคนให้นราชดิ
ไม่เป็นไรผม
เอาอยากให้ผมก่อนเหรอ
ให้ก่อน
โอเคดีจัดไป
นี่ตัวท็อปเลยสั่งมาแบบ
เฮ้ยโหสีโคตรสวยเลยว่ะ เฮ้ยนราชทำไมเป็นโช้คเดี่ยวอ่ะ
ใส่ ผมชอบใส่เดียว
เฮ้ย
<laughs> จริงๆใส่เดียวเนี่ย
ใส่ได้หมดอะ งั้นเบิกให้ผมอีกตัวหนึ่งนะ
เอ้ยมันไม่ตรง
ใส่เวฟใส่คู่เลย
เอางั้นเลยเหรอ
นี่มันโช้คอะไรเนี่ย Honda Lead Lead Giano ใส่ด้วยกันได้ฮะ
ได้
ตัวใหม่เลยปะเนี่ย
ตัวท็อปละตัวท็อปเลยครับ
ใช่ปะตัวท็อป sub tank เลยปะเนี่ย
ปรับได้ทุกอย่าง
กี่ระดับตัวนี้
จำไม่ได้ไม่ได้อ่านโบชัวมา
<laughs> โอเคเดี๋ยวนับนะ1 2 3 4โหแม่งเยอะว่ะ
เยอะเยอะ
โหเยอะว่ะเยอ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 ะ
เฮ้ยแต่
โหเยอะเยอะต้องมี32แล้วเนี่ย
อันนี้ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยดูดิมันปรับอันนี้ก็ได้
ปรับ bump ได้ rebound ได้เนี่ย
ใช่ ปรับสปริงก็ได้
เฮ้ยเยอะเยอะน่าจะมี32นะไอ้สีสวยมาก
นะ
สีสวยมากใส่ลีดเราเลยที่เนี่ย
ใช่ใส่ชอบใส่เดี่ยวอยู่แล้ว
เอ้ยใส่คู่ก็ได้ จัดไป ที่บาทถ้าสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ใช่ใช่ สั่งซื้อได้ที่เพจลุงเอ็กซ์กันเลยครับ
เพจลุงเอ็กโอเค
ลดเฉพาะไอ้วิดีโอนี้ลด 10%
โอเคจัดไป
สวัสดีครับวันนี้ลุงเอ็กซ์มีของมาแนะนำสำหรับชาวเวฟ125 ที่อยากอัปเกรดระบบเบรกให้ขึ้นไปอีกขั้น SFX C d 220 ตัวนี้ไม่ธรรมดาผลิตจากวัสดุ SUS 410 แข็งแกร่งทนความร้อนได้สูงปรี๊ดขับขี่มันแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเบรกเฟรดผ่านการทดสอบที่ MTEC ศูนย์วัสดุแห่งประเทศไทย รับรองคุณภาพมาตรฐานระดับโลก จานใบในก็ใช้วัสดุ SUS 410 รูเยอะๆแบบนี้นี่แหละการระบายความร้อนแบบขั้นเทพ เบรกหนักๆก็หายห่วง หมุดพิเศษแข็งแรงทนทาน เบรกได้นุ่มนวลมั่นใจทุกสถานการณ์ จานเบรกน้ำหนักเบาช่วยให้การขับขี่คล่องตัวขึ้น จานเบรก SFX ลุงว่าคุ้มค่า เบรกดีเบรกนุ่มเบรกมั่นใจ ใครที่กำลังมองหาจานเบรกเทพๆอย่าลืมไปลองกันดูนะครับ
ไหน
ให้ผมเลย
มาเซอร์ไพรส์มาต่อเรื่อง
เวฟผมเหรอ
ใช่
ให้ผมทำอะไรนะจูนรถ
จุดรถ
เดี๋ยวผมรื้อรถด้วย
ปั่นไดโน่
นี่ไงผลงานเป็นไงศิษย์เอก
เอกลุง
เป็นไง
Hello, motherfucker.
ดู
เฮ้ย
เป็นไง
โดนด่าเลย
ไม่ ผมถ่ายน้ำมันเครื่อง
เฮ้ย
ผมถ่ายน้ำมันเครื่อง
เดี๋ยว อันนี้อาจจะไม่ฮานะโดนด่านะ
ไม่เป็นไร นี่แหละมันจะได้เซียน
เฮ้ยงานเข้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับเล่าให้ฟังเบาๆหน่อยเบาๆก็ได้เดี๋ยวลุงมันแอบฟัง
มันเป็นค่าวิชา แข็ง billet ด้วยตัวเนี้ย
แต่
billet นี่ billet ซ้ายขวาเลยนะ billet หมดเลยหัว Exciter
เดี๋ยวอันนี้ถามจริง
เฮ้ยเขย่าไปมา
เดี๋ยวอันนี้แบบสงสัยจริงตอนนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์ใช่ไหม
ไม่ได้
ทุบแข้งทุบเอาอะไรไปตีกัน อันนี้
ก้านมันไปตีแข็ง
แต่พูดถึงถ้าเป็นการ
แตก
ทำคอนเทนต์นี่ตอนนี้ลงทุนมากเลยนะ
เอ้าแน่นอนเครื่องตัวนี้ต้องมีแสนน่ะ
โอ้โห โอ้โหน้ำตาจะไหล
แสนแน่นอนนะหัว Exciter
น้ำตาจะไหล
ไม่ตอนแรกอ่ะผมมาปั่น dyno แล้วก็
ครับ
คนไม่เชื่อ FC ไม่เชื่อคิดว่าผมลูกใหญ่ จริงๆอ่ะผมลูก67ไม่ชักผมก็เลยเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องเว้ยแล้วเดี๋ยวรื้อให้
ครับ
FC ดู เนี่ยวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือเปิดล่าง
อันนี้มันของจริงเลยนะครับไม่
<laughs> อ่ะ แหก มาเดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยสดๆเลย
สดๆเลยนะไม่มีตัดต่อเลยนะ
ลุ้นเลยลุ้นเลยว่าไม่มีกาวยังอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
เพิ่งถอดน็อตฝาสูบเลยเมื่อกี้เอามาเดี๋ยวงัดดูก่อน
นี่อันนี้แกะจริงแกะจริงเออไม่หลุดเลย
มา ดูพร้อมกันเลยนะ อยู่เปล่าฝายับเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
ฝาสวยว่ะ
รอดชุดบนรอด
เฮ้ย ชุดบนใช้ได้ว่ะ
ลูกโดนไหมลูกโดนไหม
ลูกเป็นไงวะหมุนขึ้นมาเลย เอ้ยยะ ลูกไม่โดนว่ะ
ติดไหมติดไหม ลื่นไหม
ลูกไม่โดน ดูที่ข้างล่างเป็นไงบ้าง สดๆเลยเนี่ย ไม่มีสดกว่านี้แล้วแหละ
สดเฮ้ยอันนี้เกี่ยวไหมอันนี้แผลเก่า
แผลเก่าแผลเก่า
อ๋อแผลเก่า
แทมทาแลมแทมแทม แทมแทมแทม
เรียบร้อย
หัวก้านขาด เรียบร้อย
ปอกก็เรียบร้อย
ลูกปืน จับ
อะไรทานน้ำไม่อาบอันนี้เกี่ยวกับน้ำไม่อาบไหม
บาดเจ็บนี่ไง
อันนี้เหรออันนี้เกี่ยวเลยเหรอ
วันนี้วันที่อะไร18เราไปวันที่อะไร
อันนี้ นี่18
เราไปวันที่อะไร นี่กี่โมงแล้ว
เราไป ประมาณวันที่20 21ครับ
โอเค รู้เรื่อง ทันเปล่าไม่รู้
ลองดู
แต่ว่ามีเครื่องอีกตัวหนึ่ง วันนี้วันที่18แล้วนะ
ครับ
กี่โมงแล้วเนี่ย 4 ทุ่ม
4:51 นาฬิกาสดๆเลยครับ
แล้วเราจะทันไหมเนี่ยข้อเหวี่ยงก็ไม่มีแข้งก็ไม่มี
หรือว่าเรามีเครื่องสต็อกไหม
มีเครื่องสต็อกแต่อยู่คันนู้นแล้ว แจกน้าไปแล้ว
แจกน้าไปแล้ว
เอาไงดีวะเนี่ยเครื่อง110ขึ้นได้ป่าวะเนี่ย
ไม่น่าจะทัน ไม่น่าจะทัน
เอาเครื่อง 110ขึ้นได้ป่าวะ
ไม่น่าจะทันอ่ะ
ต้องซ่อมมาดิถ้าอย่างเงี้ย
ลองลุยหน่อยครับ
ลองดูดิเดี๋ยวเอาก้านออกมาก่อนดิเผื่อจะเชื่อมต่อได้
มันเหลืออะไรอีก ไม่คือถ้า
มันออกมาแล้ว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  มันออกมาแล้ว
อันนี้ถามแทนน้องๆครับ
ครับ
แต่พอวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายได้ไหมครับ
วิเคราะห์
ประมาณเท่าไหร่ครับ
มีเกิน 50,000 แน่นอน
ถึงไหม
อุ้ยเกินแข็งก็เกือบแล้วครับ
โอ้โห เนาะค่าแข็งค่า
ข้อเหวี่ยง ต้องดูว่าอะไรเสียหายบ้าง ลูกปอก
โดนไปแล้ว แต่ชุดบน
ข้อเหวี่ยงก็หมื่นแล้วนะ
ไม่โดนเนาะ
ชุดบนน่าจะต้องเปลี่ยนวาล์ว4ตัว แต่วาล์วน่าจะคดนะดูแล้วมันจะแหงน
มันไม่น่าจะรอดอะเนาะ
มันจะแหงนแหงนแต่มันไม่มีเศษมันไม่มีเศษโดนนะ
ครับ
แต่ว่าต้องเปลี่ยนวาล์วอยู่แล้วเพื่อความชัวร์ คอนเทนต์น้ำไม่อาบ เป็นไงล่ะ ลากรอบไปเรียบร้อย
ร้อยเลย
ก้านกระจาย มาเดี๋ยวถอดจานไฟ ดูโอ้โหนี่ กินแสดงว่าข้อเหวี่ยงพังแล้วจานไฟก็พังแสดงว่ามันไปกินมัดไฟด้วยเนี่ยนี่
ครับ
อย่างที่บอก billet หมดเลย เรียบร้อยแสดงว่าต้องเปลี่ยนชุดนี้ด้วยแล้วก็เปลี่ยน
หมายถึงเปลี่ยนชุดมัดไม้หมายถึงเปลี่ยนมัดไฟ
ชุดมัดไฟ เปลี่ยนมัดไฟด้วยเปลี่ยนจานไฟด้วย
โอ้โห
ถ้าเป็นผมนะเปลี่ยนหมดเรียกได้ว่า เหลือแค่ซ้ายขวา ฝาครอบเฉยๆนะ
ทิ้งหมดเลยที่เหลือ
ที่เหลือทิ้ง ทิ้งหมด มา หรือดูดิว่าเหลืออะไรให้เราใช้บ้าง
เบิร์นอกพวกกูไม่สนใจพวกกระจอกไอสัตว์กูเบิร์นอกพวกกูไม่แค่พวกเก่งแต่ปากไอสัตว์กูเบิร์
เฮือ
เสียหายไหมฝั่งนี้
สะบัดลูกปืนแตก
อ๋อนี่มันหลุดใช่ไหมปกติมันจะต้องอยู่ ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไงล่ะแข้งบิลเลตยังควาก ไปกันต่อ
เบิกนอกพวกกูไม่สนใจพวกกระจอกไอสัตว์กูเบิกนอกพวกกูไม่แค่พวกเก่งแต่ปากไอสัตว์กูเบิกนอก พวกกูยังทำพวกกูยังวิ่งต่อไปกูเบิกนอกกูไม่ได้ขอมึงแดกโว้ เบิกนอก พวกกูไม่สนใจพวกกระจอกไอสัตว์กูเบิกนอกพวกกูไม่แค่พวกเก่งแต่ปากไอสัตว์กูเบิก
เฮ้ยโอ้โหยังปลอดภัย
ปลอดภัยดี
ปั๊มอะไร
เดี๋ยวเรามา NK Racing
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาลื้อดูข้างในอีกทีนึงแต่ว่าดูจากแผ่นกรองแล้วมันน่าจะยังรอด ดูเดี๋ยวดูแผ่นกรองก่อนเฮ้ย กรองได้ว่ะ มีเศษติดตูดนิดเดียว นี่อันนี้อยู่ข้างล่างแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลื้อดู โอเค
อุ้ย
อยู่รอดไงสปอนเซอร์ใหญ่
มันตัวใหญ่ด้วยเพราะลูกมันใหญ่ใช่ไหม
จัดไหม ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใหญ่เท่ากำปั้นเลย อันนี้รอดไหมครับ
โอเค อันเนี้ยคด สไตล์ผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดอยู่แล้ว
โอ้ย
ถือว่า ใช้ไม่ได้ ทิ้งทั้งถาด โซ่เปลี่ยนใหม่
ทั้งถาดเลยเหรอ
ทิ้งทั้งถาด
รอดูภายในขอให้ระบบภายในโอเคแล้วกัน
โอเคได้ไงยับขนาดนี้
<laughs> ไม่ถึงพวกระบบส่งกำลังอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคเกียร์ไม่แตกใช่ไหม
เออ
ผมกลัวว่าเกียร์สองจะแตกด้วยมีเสียง
เสียงไม่น่าคุ้นหูอ่ะ
ซะเสียงซาว เสียงซาวมันก่อนก้านจะขาดมันเสียงมันแปลกๆมาเดี๋ยวมารอดูยิงกัน นี่
ออกแล้ว
ติดเบอร์8อะเฮืออะเฮือ ดูก่อนเกียร์บาดเจ็บปะวะ
รอดไหมครับ ขอว่าให้รอดแล้วกันรอดสักเรื่องแล้วกันเนาะรอดสักอย่างแล้วกัน
ชักชักชัก
ไม่น่าจะโดนเราขับ
รอดไหมครับ
ไม่น่าคดไม่น่าคดอืม
โอเค แต่ว่าเป็นตามดเต็มเลย
อืม
นี่เกียร์อะไร
เกียร์สาม
เกียร์สามกำลังจะแตก
อืม
มันจะแตกเลย
<laughs> สามกำลังจะแตก
ช่องนี้โอ้โหช่องบูธด้วยเอาเรื่องจัดเลยว่ะ โอ้ย
เคเกียร์รอด เคเกียร์ผ่าน มาดูกัน แข็ง CNC เรียบร้อยบาดเจ็บ เฮ้ยข้อใช้ได้ว่ะ
รุ่นแรกๆแล้วแค่เปลี่ยนก้านก็ใช้ได้
ข้อใช้ได้ว่ะ
ข้อนี้มันจะเป็นรุ่นแรกๆ
มารอดูกันว่าถ้าลุงรู้แล้วลุงจะบ่นว่าอะไรแล้วก็ ติดตามชมด้วยนะ ว่า EP ต่อไปลุงจะด่าว่าอะไร เครื่องตัวเนี้ยที่ผมพังไปเนี่ยมีมูลค่าประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ลุงจะต้องจ่ายอีกเท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาว่า หมดอีกประมาณเท่าไหร่ ถ้างบประมาณใกล้เคียงนะใครคอมเมนต์มางบประมาณใกล้เคียงอ่ะเดี๋ยวแจกเสื้อ มีแจกเสื้อแล้วก็มีของรางวัลอีกหลายตัวแล้วก็อยากให้ผมเป็น step ไหนก็ลองคอมเมนต์มาด้วยสปอนเซอร์เข้าได้นะตอนนี้บางแล้ว
ทีนี้ขอแทรกนิดนึงนะครับ พี่ๆน้องๆวิเคราะห์ใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียงที่สุด
อาจจะไม่ต้องตรง 100% แต่ใกล้เคียงใคร วิเคราะห์มาได้สมมุติตอนนี้หมดไป 30,000 ทายมา 29,500 อะไรอย่างเงี้ย
บวกลบอะใกล้เคียงคนที่ใกล้เคียงที่สุด
คือมันใกล้เคียงอ่ะไม่ต้องตรงทุกเลขก็ได้แต่ใกล้เคียงที่สุด
ไม่ต้องตรงทุกเลขใกล้เคียง
แต่ต้องทายแค่ครั้งเดียวห้ามแก้ไขตัวเลข
โอเค
คนที่แจกก็คือผมเอง
อ่าฮะ
แจกเสื้อจริงๆไม่มีโกหกเพราะเราขายของมาเยอะแล้ว
ครับ
<laughs> ขอแจกเสื้อบ้างเพจ PTK Moto เหมือนเดิม
มารอดู ว่า จะหมดงบประมาณประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ
ไปเจอกัน EP ต่อไป Let's go เช้าแล้ววันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อคืน น้ามาแล้วกำลังมาแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วมายิ้มมาเลยอารมณ์ดีมาเลย
เฮ้ยยังไงทีมงานมีข่าวดีมาบอกเว้ย
รอ เป็นไง
รถโคตรแรงเลย
คันไหน
นี่ไงปั่นไดโน่อยู่
ผมก็มีข่าวดีจะบอก
เฮ้ยจริงเปล่า
ดูจริงดิดูรถดินี่ดูดิ
ข่าวดีอะไร เครื่องไปไหน
เป็นไง
เครื่องไปไหนอะ
เป็นไงข่าวดีนะ
ลื้อทำไมอะ
ไล่เบา
ไล่เบาทำไม
นี่ไง เครื่องตอนไปเป็นไงรถเป็นเครื่องเป็นลูกเครื่อง
เป็นลำแล้วปั่นไดโน่แล้ว
เป็นลูกแล้วตอนนี้นี่เป็นชิ้นละ
เฮ้ย
<laughs>
ลื้อทำไมอะ
เทสอะไรเทสอะไร
ข้อคู่ด้วย
ใช่
เฮ้ยนี่เนี่ย
ผมทำใหม่
เฮ้ย
<laughs>
อันนี้อะไร
ฮะ
แนว
สีแรงเลย
สี่
<laughs> เป็นไง
เกิดอะไรขึ้น
ไล่เบา
แล้วโอ้นั่งไร
ฮะลูกยังใช้ได้อยู่
โอ้
เดี๋ยวไปเชื่อมหน่อย
<laughs>
เอากาวแปะก็ใช้ได้แล้ว
กองเปิดมันกันได้ปะ
ใช้ได้ใช้ได้
ได้
ใช้ได้ใช้ได้อะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เป็นไงปลายก้านผมเท่ไหม ถอดออกมาดู
น
หรือเช็คก่อนไป
ี่ ขนาดมีรหัส168ยังช่วยไม่ได้
<laughs>
นี่เลขมงคลเลยนะเนี่ย
ไม่รอด
เราไม่ได้นับถือ
อ๋อโอเค
โอ้
หรือเช็คหรือเช็ค
นี่รือเช็คเหรอ
หรือเช็คแป๊บเดียว
ไหนอะแข้งอยู่ไหนอะแข้งผมเป็นไงบ้างเนี่ย
แข้งก็เป็นรู
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because
นี่มูลค่า
อะไร
84,000 ล้านบาทเลยเหรอ
อะไรเป็นชิ้นแข้งก็จะเป็นไงอ่ะเป็นรูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะเล่าให้ฟังเรื่องเบื้องหลังความจริงตัวเอง
คืออะไรวะ
เป็นไง
แต่นี่ทำเรียกวิว
ยอดวิวอ่ะ
เออ ใช่
แกล้งทำรถพังเพื่อ
แกล้งทำรถพังแต่ว่า
วิว
มันดันเป็นรู
มันดันเป็นรูจริง
<laughs> เมื่อวานเนี่ยนั่งเช็ดไดโน่หมดผ้าไปหลายผืนเลยอ่ะ
แล้วอย่างนี้ทำไงจะไปทันทริปน้ำไม่อาบเนี่ยน้องๆรอเสิร์ฟอ่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ 16 นาร่าวันที่เท่าไหร่ละ
อังคารแล้ว 19 18ป่ะ
เมื่อวาน18
เมื่อวาน18วันนี้19ไปวันที่เท่าไหร่
งี้เลิกดีกว่า
<laughs> ทัน
ไม่น่าจะทันแล้ว
ทันทันเดี๋ยวเอาอีบ็อกซี่แปะแข็ง
เดี๋ยวก่อน
อีบ็อกซี่แปะแข็ง
เอา
พังทุกอย่างยกเว้น
เฮ้ยใหม่กิฟเลย
นี่
นี่เข้าสปอนเซอร์ไปเลย
อันนี้ไม่พังนะครับพังทุกอย่าง
มัน
เนี่ย
ยกเว้น
คืออะไร
ปั๊มน้ำมันเครื่อง NK Racing จานิมิตจัดให้
อันนี้นะแอลยังไงนี่ก้านใหม่ปะเนี่ยก้านใหม่ก้านเก่าอ่ะ
ของเก่า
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 ใช่ มันวิ่งหลายทริปแล้วชุดเนี้ย
มันถอดออกจากรถแข่งอันเนี้ย
แล้วเราจะทันไหมอันนี้เราจะทันไหม
ฐานก็อันเนี้ยใช้
เดี๋ยวเชื่อมอะไรก็เรียบร้อย
ไอ เด็ก
เชื่อมก้าน
ใช่ใช้เด็กไปซื้อกาวสองหน้ามาแล้ว
แล้วก็ไฮดรอลิกอัด
ใช่
ง่ายเนาะอีพ็อกซี่โป๊ะ
<laughs> ใช่
ใช่
เอาไฟเบอร์เจีย
<laughs> เข้าล็อกเลย เอาไงดีเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวก็ไปเชื่อมอะไรก็ใช้ได้อยู่
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
เออ
น้องๆลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะฮะว่าเราจะไปทันหรือเปล่านะโอ้โหดีนะเนี่ย
เป็นชิ้นเลย
ฝาไม่แตก
ฝารอด
ฝารอด
ฝาอะไรนะเอ็กซ์เตอร์
เอ็กไซเตอร์เป็นไงเป็นชิ้นหมดเลยเนี่ยเป็นถาดเลยอยู่เป็นถาด
มาเป็นคันกลับเป็นลูก
<laughs> กลับเป็นชิ้น
เป็นชิ้นเลย คอมเมนต์ให้กำลังใจบังดี้หน่อยแล้วกันนะแล้วก็ในแอลลุงเอ็กซ์ด้วยว่าเราจะไปทันหรือเปล่าเพราะตอนนี้รถเรามีแค่3คัน
ใช่
3คันนี้ยังไม่มีเครื่องสักลูก
ทิ้งไปแล้วหนึ่ง <laughs> เมื่อวานบอกนาราชแล้วนี่เดี๋ยวผมเอาเครื่อง110ขึ้นเนี่ย
110ทรงเชงเนี่ยเหรอ
ใช่ <laughs> 110ทรงเชง
ดีนะก็ไปเจอกันนี่ไงเบสิก 2T
ซาติน
วัยรุ่นทรงเชงซาตินน้องผ้าห่มอะไรของเขานี่แหละ ทันเนี่ย
ทันเดี๋ยวไปเชื่อมแป๊บหนึ่ง
ก็ถ้าน้องๆที่เป็น FC เราอยู่ก็ฝากให้กำลังใจพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยครับการอันนี้
ท้อเลย
ฝึกจูนครั้งแรก
ใช่
ระเบิดด้วยตัวเอง
คามือเลย
คามือ นะครับก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูว่าอีก3วันเราจะทันหรือเปล่าจะฟื้นชีพ
เสกเลยเดี๋ยวเสกเลย
ตกลงรถชื่ออะไร
เฮ้ยเมื่อวานมี FC ตั้งให้แล้วชื่ออะไรลืมไปแล้ว
ชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวนึกก่อน
ใน TikTok เหรอ ก็เจอกันใน EP ต่อไปแล้วเราจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่า
เดี๋ยวกู้ก่อนแป๊บนึง
ไป
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.